ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ผมครับอีกคือเก่าครับผมคุณยายแปลกวาสันเถาะ วันนี้พาพี่น้องเฮา มา เบิ่งนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับทางเข้าวัดที่ มีพี่น้องเพิ่นมาบริจาคครับ เริ่มทยอยมาบริจาค ก็ถือว่าได้พอสมควรอยู่ครับ พาพี่น้องย่างเบิ่ง ทางเข้าวัดลำบากครับ อัดเบียด ได้ประมาณเกือบ ร้อย เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรแหละครับผม ได้ คือว่าได้หลายพอสมควรอยู่เนี่ย ถนนคอนกรีตเข้าวัด เหลืออีกอยู่ประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับผม เพราะว่าตีไว้ร้อยแปดสิบเมตร มีพี่น้องเขาศรัทธา เห็นเฮ็ดแล้วเลยเพิ่มเติมเงินเข้ามา พี่น้องผู้ใดศรัทธากับเชิญครับเด้อ สามารถติดต่อได้ครับ เป็นแป๊กก็ได้นะครับหรือทางวัดก็ได้ครับผม โอนเงินมาหรือแปะ เข้าบัญชีวัดเลยก็ได้ครับ หรือแจ้งความประสงค์ได้ครับมาเอาเงินกับบัญชีแพ็กก็ได้ครับ คนละคิวสองคิวเหลืออีกบ่หลาย ตอนนี้ขอขอ ให้พี่น้องร่วมอนุโมทนาครับผม วัดป่าป่าวัดบ้านๆยังไม่ทันเจริญ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเลาะเบิง การสร้างถนนเข้าวัด ก็ถือว่าทางขึ้นสวรรค์ล่ะครับพุทธมกศลา สร้างถนนหนทางเข้าวัดเป็นของส่วนรวมเป็นของสงฆ์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ให้นำแน่ครับโดยเฉพาะคอมเมนต์แล้วก็ มีอะไรก็บอกกล่าวกันครับ ซอยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้ครับผม ฝากกดไลค์กด แชร์ ซับสไครบ์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนแล้วก็จะได้รับชมคลิป พี่น้องอยากเบิ่งหยังบอกได้เลยนะครับคลิปทั่วๆไปครับผม เพราะว่าจะเป็นคลิป ไปเที่ยวคลิปเฮ็ดไปทั่วละนี่แป๊กว่าไปทั่วเขาว่า นะครับ สำหรับที่นี่ก็ไว้เท่านี้แล้วก่อนครับ สวัสดีครับ